สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูรถนะตัว หัวเดี่ยว สี่คูณสี่ นะครับที่กำลังจะเตรียมส่งมอบนะให้กับลูกค้าผมจะบอกว่าคันนี้นี่มีการตกแต่ง ดุดันพอพอตัวเลยไม่ใช่พอสมควรพอตัวเลยนะฮะแต่งมาก็ถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ โอเคครับเริ่มกันเลยนะฮะ นี่ครับหัวเดี่ยวคันที่ผมบอกนะครับสีบรอนซ์เงินครับคันนี้สวยจริงๆนะฮะผมต้องบอกเลย นะทีนี้อุปกรณ์ตกแต่งของเขาเนี่ยที่เพิ่มเติมเข้าไปนะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวอธิบายกันทีละส่วนก่อนดีกว่าต้องบอกว่ามันจะละเอียดนิดนึงนะคันนี้อ่า โอเคกันชนหน้าเดิมๆของเขาเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนตัวรถเนี่ยถ้าเป็นหัวเดี่ยวนะครับตระกูล Ranger นะตัวกันชนหน้าของเขาบริเวณส่วนนี้นะฮะส่วนเนื้อเนื้ออ่าเดี๋ยวผมขอโทษขออนุญาตนะฮะอ่าเนื้อเนื้อกันชนบริเวณนี้ที่ผมเอานิ้วชี้อยู่นี้นะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอ่ากันชนแบบเนื้อดิบๆเลยนะครับไม่ได้มีการทำสีนะฮะเนื่องจากตัวรถอ่าถูกออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับอาจจะอาจจะไม่ได้ทำสี แต่ก็จะมีการเสริมเรื่องของตัวชุดแต่ง วาย เข้าไปนะฮะเสริมเข้าไปทำให้ตัวรถนี่ดูมีความบึกบึนมากขึ้นใส่ออกมาแล้วน่าจะ คล้ายๆเหมือนออกไปทางพวกอ่า Wildtrak นะครับพวกกระบะ Ranger ตัวท็อปๆข้างบนนั่นเองนะครับชื่อชุดแต่งก็จะเป็นชื่อรุ่น Y อยู่แล้วชื่อคล้ายๆกันอ่าเดี๋ยวผมจะมุดมุมช้อนดูใกล้ๆกับตัว ชุดแต่งของเขานะครับ ด้านล่างก็จะมีการทำสีนะมีการทำสีเป็นลักษณะแบบบรอนซ์เงินนั่นเอง อ่าก็สวยดีนะครับก็จะมีการเว้นช่องสักนิดหน่อยเอาไว้ใช้เพื่อสำหรับในส่วนที่ว่ากรณีถ้าเกิดเราอยากจะมีการใช้อุปกรณ์ลากพ่วงบริเวณชุดส่วนกันชนนะฮะแต่จริงๆตัวชุดห่วงที่เขาใช้ได้จริงๆนะครับจะอยู่ด้านบริเวณฝั่งนี้นะครับถ้าเกิดใครเห็นอยู่อ่าตามภาพนี้เลยเนาะ โอเค ทีนี้นอกเหนือจากนี้ฮะ จะมีในส่วนของตัวชุดไฟหน้านั่นเอง นะครับไฟหน้าจริงๆโคมเดิมของเขาจะเป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับอ่าจะเป็นไฟหลอดไฟแบบฮาโลเจนอันนี้มีการเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยนะจะมีการใส่ในส่วนของตัวชุดไฟหน้าแบบเลนส์โปรเจคเตอร์นั่นเอง นะฮะอ่ามีการเติมไฟหรี่ไฟ daylight เข้าไปด้วยนะฮะ ไฟ daylight อยู่ตรงไหนไฟ daylight อยู่บริเวณตรงนี้ นะฮะอ่านิ้วอาจจะนิ้วที่ผมชี้อยู่บริเวณนี้เนาะ วันนี้อาจจะ ถ่ายทำแบบ ไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ก็เต็มที่ครับอยากให้ทุกคนดูรถสวยๆนะฮะจากฟอร์ดพระประแดง กระจังหน้าใช้กระจังหน้าเดิมอยู่นะฮะจริงๆสีดำด้านแบบงานดิบๆแบบกระจังหน้าเดิมนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ ในมุมมองผมนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนอื่น ด้านข้างของเขาเนี่ยก็มีการเติม คิ้วซุ้มล้อนะฮะก็เป็นมาเซตเดียวกันกับชุดแต่ง Y นั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมความพิเศษตั้งหน่อยด้านล่างนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดจาก Cosmic นะฮะ Cosmic อ่า รุ่น Devil นะครับตรงนี้ลายออกจะคล้ายๆเหมือนใบพัดนะฮะเป็นแนวที่เขาเรียกว่า สีดำนะครับใช้คุมโทนแบบโทนสีสีดำแล้วก็มีการตัดขอบแบบสีบรอนซ์เงิน เล็กๆนั่นเองอ่ามีเติมน็อตนิดหน่อยนิดหน่อยนะประมาณนี้ส่วนยางที่ใช้ฮะยางจะเป็นของหลินหลงนะครับอ่ารุ่น Cos Y เอ็ม ที นะฮะตัวยางเส้นนี้จะเป็นยางแบบตัว mud terrain นะครับสเปคยางก็ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นั่นเองเดี๋ยวเราผมจะให้ดูตัวดอกยางใกล้ๆนะครับดอกก็ค่อนข้างสวยนะครับใส่กับรถแล้วมันดูมีความดุมีความบึกบึนเพิ่มขึ้นพอสมควรเลย นะต่อกันที่ด้านข้างอีกสักเล็กน้อยตรงนี้บันไดข้างครับของเดิมไม่มีนะของใหม่มีการติดตั้งเพิ่มขึ้นไป นะฮะของเดิมไม่ได้ติดตั้งจากโรงงานอันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเนาะ ใช้ Limitless ครับ อ่าก็เป็นตะแกรงแนวแบบซี่ซี่ซี่ประมาณนี้นะครับก็แข็งแรงทนทานกับอ่าการดีการใช้งานแบบเขาเรียกว่าบันไดเหยียบเสริมข้างประมาณนี้เนาะ โอเคด้านบนต่อนิดหน่อยก็เบ้ามือจับนะฮะอันนี้ของมาตรฐานแล้วก็ roll bar ด้านหลังซึ่งมาจากทาง Outlander นั่นเอง นะก็ใส่ไปแล้วก็ช่วยทำให้รถดูเต็มขึ้นใช้งานได้จริงด้วยนะ ใครอยากบรรทุกของเผื่อลักษณะที่ว่าของสูงขึ้นมาสักนิดหน่อยนะฮะ ตัว roll bar ประมาณนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานนะมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยด้านหลังทีนี้เรามาต่อที่ด้านท้าย ด้านท้ายเขา ชุดไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเอง ตัวไฟท้ายของเขาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้น่าจะมาจากรุ่นสปอร์ตนะ ถ้าจากที่ผมสังเกตของเดิมจะเป็นไฟท้ายแบบหลอดหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดาปกตินะครับด้วยความเป็นตัว ตระกูลรถแบบเน้นการใช้งานนั่นเองนะอันนี้ก็แต่งแล้วก็มีความสวยงามเพิ่มเติมมากขึ้น ตัวกันชนนะครับก็ใส่กันชนเหล็กเสริมมาให้ของเดิมไม่มีนะฮะก็ติดเสริมไปเช่นเดียวกันอันนี้ของอะไรเอ่ยดูใกล้ๆอ่า ยี่ห้อ Delta โฟร์ บาย โฟร์ อ่า Delta สี่คูณสี่ ทรงออกมาก็จะคล้ายๆออกไปทางแนว ประมาณแบบคล้ายๆ Hummer นะฮะรุ่น Shadow หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะถ้าใครทราบก็อาจจะลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วมีการเสริมนิดหน่อยในส่วนของตัวห่วง หูลากด้านหลังนะครับเป็นห่วงแบบสีแดงก็เน้นใช้งานแบบว่านิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับการใช้งานที่ห่วงของตัวกันชนนะฮะแล้วก็มีการติดติ่งสักนิดนึงด้านล่างเดี๋ยวผมมาให้ดูตรงนี้ อ่าบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังน่าจะเป็นกล้องบันทึกหลังหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ อ่ แต่เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ผมทราบลูกค้าก็จะสามารถสั่งได้นะครับว่าอยากได้เป็นกล้องบันทึกหลังด้วย แล้วก็อยากได้เป็นกล้องมองหลังด้วยนะฮะก็สามารถทำได้ ของเดิมไม่มีนะฮะของเดิมจะเป็นรถแบบรถแทบจะรถเปล่าๆเลยนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแต่ก็ยังคงเป็นเขาเรียกว่ารถที่เป็นลักษณะแนวพวก สี่คูณสี่ ในรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในกันต่อ โอเคข้างในครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเลนส์ตัวนิดนึง อึสอ่าเห็นกันกว้างๆมากขึ้นนะฮะ อ่าภายในเบาะเขานะครับก็มีการหุ้มหนังของเดิมเป็นเบาะผ้าครับเบาะผ้าแบบเรียบๆเน้นการใช้งานแล้วก็มีการ ปัก นะครับโลโก้คำว่า Next Gen Ranger เพิ่มเข้าไปด้วยก็สวยดีนะฮะก็เป็นถือว่าเป็นของมาตรฐานละผมเห็นของประมาณนี้สัก สามสี่ คลิปที่ผ่านๆมาที่ผมลองอ่ะที่ได้ทำการรีวิวไว้นะฮะ อ่าคอนโซลก็ไม่เป็นอ่าจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานปกติ ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมเล็กเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว ชุดที่เขาเรียกว่า สิ่งที่ให้มาอยู่ในตัวกระบะตอนเดียวนะครับผมต้องบอกว่าไอเนี่ยอย่างที่เราเห็นนี้นะฮะเนี่ย ชุดจอตรงนี้เนี่ยนะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดนะอันนี้ให้มาจากโรงงานเลยเป็นหน้าจอแบบ full digital เลยนะบอกมาตรวัดความเร็วสถานะตัวรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้สามารถแจ้งได้นะครับแล้วก็มีในรถตั้งแต่ตัวที่เป็นลักษณะตัวเริ่มต้นอย่างหัวเดียวอย่างที่ผมรีวิวให้ทุกคนดู นะแล้วแถมยังมีตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองบิดกุญแจเพื่อเปิดระบบไฟให้เต็มๆนะนะ สังเกตว่าจอตรงกลางนี่จอตรงกลางนี้จะเป็นจออ่าเขาเรียกว่า Sync โฟร์ เอ นะครับจะเป็นระบบที่เขาเรียกว่าสามารถเชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์มือถือได้ Apple CarPlay Android Auto นะครับก็รองรับกันหมดทุกอย่างแล้วก็แถมยังไร้สายอีกด้วยก็มาเต็มๆนะฮะเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายสำหรับภายในรถยนต์นะแอร์เออไฟฟ้านะครับนะมามากันเต็มเลยสำหรับรถคันนี้นะอย่างที่ผมบอก แล้วก็ด้านบนตรงนี้อ่ามีการติดตั้งในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าเสริมเข้าไปอีก นะเสริมเข้าไปอีกหน่อย อ่าด้านล่างก็จะลงมาอ่าเรามาดูว่า โฟร์ บาย โฟร์ จริงไหมของแท้จริงเปล่านะตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ รถ โฟร์ wheel จริงไหมเดี๋ยวเราให้ดูนะ อ่านี่สังเกตตรงนี้นะครับลูกบิดเนี่ยลูกบิดตรงนี้จะเป็นลูกบิดที่เป็นอ่า เป็นอุปกรณ์ในการปรับเรื่องของระบบการขับขี่นะครับ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะก็สามารถปรับใช้งานได้หมดกับลูกบิดตรงนี้นะครับเวลาเขาแสดงสถานะก็จะไปโชว์ที่หน้าจอนั่นเอง โอเคมีอะไรอีกไหมอ่าตรงนี้ของดีต้องบอกว่าของดีนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งเลยสำหรับใครที่เล่นสายแนวแบบว่า สี่คูณสี่ นะตัวนี้จะเป็นตัว diff lock ด้านหลังนะครับระบบล็อกเฟืองท้ายก็กดไปปุ๊บนะฮะมันจะช่วยทำให้ตัวเฟืองท้ายด้านหลังของรถเราเนี่ย สามารถปั่นพร้อมๆกันได้ทั้งสองข้างนะครับปกติมันจะปั่นแบบ เขาเรียกยังไงฮะซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพถนนขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่นี้จะเป็นการบังคับปั่นทั้งสองล้อไปแบบคู่กันเลยนะฮะใช้งานในกรณีที่ว่าเราติดหล่มนะหรือว่าต้องการใช้พละกำลังเครื่องสูงๆต้องการปั่นแบบเต็มที่ก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้านหน้านะฮะต้องบอกก่อนเนาะโอเคพวงมาลัยก็มีอุปกรณ์มัลติฟังก์ชันเยอะแยะเลยตรงนี้นะก็ถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเห็นไฟแดงๆตรงนี้นะครับอันนี้ไฟตัดหมอกนะของเดิมรถไม่มีมาให้อันนี้มีการติดตั้งเสริมเข้าไปก็ติดตั้งในส่วนตัวสวิตช์ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับก็จะมีกันประมาณนี้นะฮะสำหรับรถตัวคันนี้นั่นเอง โอเคก็ดูกันที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวหัวเดี่ยวนะฮะที่ผมเอาให้ดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้ description ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้นั่นเองนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์เรื่องของตัววิธีการออกรถอะไรต่างๆก็สามารถ ลงมาทักมาหรือโทรคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีกันประมาณนี้ฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในช่อง ฟอร์ด พระประแดง Official นั่นเองสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับผม